ไว้โปรดักต์นำเสนอสวยๆคันนะครับ อันนี้เป็น D MAX All New นะครับ ยังป้ายแดงอยู่เลย มาที่คาร์ไบเนี่ยนะครับ จัดครบชุดนะฮะ อันนี้เป็นสีดำยืนสลับด้วยสีน้ำเงินลาย Kevlar นะครับนี่น้ำเงินลาย Kevlar เย็บแบบแนว VIP นะครับ คือเย็บตะข่ายตรงกลาง ผมถ่ายให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังงานเรานี่จะแยกนะฮะ เท้าแขนก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ และด้านเบาะด้านคนขับก็ทำกระเป๋าสองข้างซ้ายฝา หนังที่เราใช้เป็นหนังหนา1 มิลเต็มนะครับ แล้วประกบด้วยฟองน้ำแล้วก็ผ้าทีคอใช้กันทนๆเลยนะครับ งานของคาร์ไบโปรดักต์ของเรานี่เน้นคือได้ที่เย็บนะครับ เราใช้ด้ายไนล่อนอย่างดีนะฮะสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะนะครับ นี่ผมถ่ายให้ดูส่วนด้านหลังนะครับ แล้วก็มาถ่ายให้ดูส่วนด้านหน้านี่ซ้ายฝานะครับ เบาะตัวนั่งนะครับ นี่คือชุดสวมนะครับ ไม่ได้ยึดติดนะ แต่มองผิวเผินนี่เรามองแทบไม่ออกว่านี่คือชุดสวมนะครับคันนี้มาพร้อมกับปูพื้น 5D นะฮะปูพื้น 5D นี่เป็นลายตะข่าย สีดำนะครับ แล้วก็ได้เย็บสีน้ำเงิน จะมีหมุดทองเหลืองของเรานี่หมุดทองเหลืองนะฮะแล้วก็เป็นตัวพลาสติกล็อกด้านข้างนะครับ และส่วนตรงนี้นะฮะนี่คือพลาสติกนะครับสำหรับรองส้นเท้านะฮะเบรกเรียกว่าเหยียบคลัตช์แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นรองส้นเท้าเป็นแบบพลาสติกแข็งนะครับ ใช้กันทนๆเลย ชอบสีไหนมาที่ร้านนะครับ แล้วก็รอรับกันได้เลย หรือว่าโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับ 0809950637 0809950637 ขอขอบคุณลูกค้าใจดีนะครับ ที่ให้ถ่ายวิดีโอสำหรับรถสวยๆ ป้ายแดงคันนี้ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ